ผม
Everything is start as a seed.
ทุกอย่างนั้นเริ่มต้นจากเมล็ดพันธุ์
Sorry, first of all, sorry, Kapino.
ลืมไปสวัสดีครับนะ
You are so blessed.
ท่านท่านได้รับพระพรอย่างมาก
You are so blessed.
ท่านเป็นคนที่ได้รับพระพรอย่างมาก
Because you are the spiritual governor over your region.
เพราะว่าท่านเป็นบุคคลฝ่ายวิญญาณปกคุมในท้องถิ่นของท่าน
You are the ambassador of Kanchanaburi or a province that you are from.
และท่านเป็น ท่านเป็นตัวแทนนะครับหรือว่าเป็น ambassador ทูตของพระเจ้านะครับในที่ที่ท่านมา
Through the kingdom ambassadorship.
ฉะนั้นเองมาจากอาณาจักรนะที่ยิ่งใหญ่นะของพระเจ้า
And it is God who invites you to, to be here.
ฉะนั้น พระเจ้าได้ทรงเชิญท่านให้มาที่นี่
To be a key solution to your region.
ที่จะเป็นกุญแจที่จะเป็นคำตอบในเมืองของท่าน
And to be the answer of many prayers that has been prayed, including all the saints that went before you for past
และ แล้วก็เป็น
two hundred years.
เป็นคำตอบนะครับสำหรับคนเหล่านั้นที่ได้ล่วงหน้าท่านอธิษฐานเผื่อท่านนะครับในในในชีวิตของท่าน
We have about two hundred Christianity, two hundred years of Christianity in Thailand.
เรานั้นนะครับมีคริสเตียนเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเราสองร้อยปี
Yet the land has not been impacted.
แล้วก็แผ่นดินนั้นยังไม่ได้รับอิทธิพลอย่างมากมายเลย
For first, uh, Second Chronicles seven fourteen says, if my people,
จากนั้นในสองโคริสองโคริกานะครับได้บอกว่าถ้าประชากรของเรา
you are his people.
ฉะนั้นคุณคือคนของพระองค์
You are his people.
เพราะท่านเป็นคนของพระเจ้า
You have been set apart for him and his noble purposes.
ฉะนั้นเองท่านได้ถูกแยกออกมานะครับเพื่อแผนการพิเศษของพระองค์
Some of you, you may be the only Christian in your family.
บางคนท่านอาจจะเป็นคริสเตียนคนเดียวในครอบครัว
Because you are the first fruit.
เพราะว่าท่านเป็นผลแรก
You are the tithe of ten percent to the Lord.
และ ท่าน
You belong to God.
ฉะนั้นท่านเป็นเหมือนกับสิบสิบลดเพื่อพระเจ้านะครับและท่านเป็นของ พระเจ้า
And He gave you the tools and skills because the Bible says one saved in your family, the whole will be saved.
ฉะนั้นเองพระอาจารย์ท่านเป็นเครื่องมือภาชนะของพระเจ้าเหมือนพระคัมภีร์ว่าคนหนึ่งรอดนะครับก็สามารถเป็นคำตอบของโลกได้
When your family will see how God blessing the work of your hands through the Joseph Storehouse Project,
ฉะนั้นเมื่อ เมื่อครอบครัวของท่านนะครับเห็นพระเห็นการอวยพรผ่านน้ำมือของท่านในโครงการพันธกิจโยเซฟ
it will turn the hearts to the Creator
ฉะนั้นเองก็
because of you.
จะหันนะครับหัวใจของคนเหล่านั้นมาเหนือผู้สร้างเพราะท่าน
I'm sensing the Holy Spirit is just weeping over Thailand because the time has come.
ฉะนั้นข้าพเจ้าสัมผัสนะครับการร้องไห้ของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเหนือประเทศไทยเพราะนี่เป็นเวลาแล้ว
That the body, soul, and spirit can be whole to, and restored and healed together in this land.
ร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนั้นจะได้รับการรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่เพื่อภารกิจของพระองค์ที่นี่
That the people heal, And the soil, the land is healed.
แล้วก็เมื่อคนได้รับการรักษาแผ่นดินก็จะได้รับการรักษาด้วย
And the Lord spoke to me from Isaiah, prophecy thirty-three.
พระคัมภีร์นะที่พระเจ้าได้ทรงตรัสกับผมบอกว่าอิสยาห์บทที่ห้าสิบสาม
That you are the Joseph baskets of the nations.
ฉะนั้นเองท่านเป็นเหมือนกับโยเซฟนะครับตะกร้าของโยเซฟบาสเกตไว้
Yes.
ตะกร้าของโยเซฟสำหรับเมืองนี้
There are two races that are running right now in this whole world.
ฉะนั้นเองมีนะบุคคลนะครับที่ลุกขึ้นสองอาสองสองสัญชาติที่ได้ลุกขึ้นใน
There's a,
ในเวลานี้
there's a movement of Antichrist.
มีการเคลื่อนไหวระดับกลุ่มของ Antichrist
And they are preparing very fast now, globalists, for the coming of the Antichrist on the open political stage.
และก็ มัน มัน กำลังเตรียมตัว ระดับโลกเลยนะครับที่จะเชื้อเชิญเข้ามาในระดับการเมืองระบบการปกครอง
And there's a kingdom movement on the right side
แต่ ว่าก็มีนะครับการเคลื่อนไหวระดับแผ่นดินของพระเจ้า
that you and I are participating.
และก็ท่านและข้าพเจ้าเราอยู่ในส่วน แผ่นดินนั้น
And God has chosen Thailand for this purpose.
และพระเจ้าได้ทรงเลือกประเทศไทยเพื่อจุดประสงค์นี้
That is why you can see many other nations are coming here. Singapore, Malaysia, Poland, other nations are coming, finding their home, their foothold in Thailand,
ฉะนั้นเองเราเห็นว่ามีหลายประเทศว่าจะเป็นสิงคโปร์หรือว่าประเทศต่างๆนะครับเขากำลังค้นพบมาค้นพบบ้านของเขาในเยอรมันเช่นนะครับในประเทศไทย
inheritance. Germany, America, all the nations finding the foothold in Thailand now.
ฉะนั้นเองอเมริกาหรือประเทศอื่นเขากำลังมานะครับหาอาหารในประเทศไทย
Including the globalist.
และก็โดยระดับโลกด้วย
Two months ago,
เมื่อสองเดือนที่แล้ว
from China and from Arabia, they're looking for Thailand to buy thousands of, tens of thousands of rice.
ฉะนั้นเองไม่ว่าจะเป็นซาอุหรือว่าใช้จีนนะครับเขากำลังมาเพื่อที่จะซื้อที่ดินที่แบบของประเทศไทยจำนวนมากมาย
So that is why we must work very hard and very fast.
นั่นจึงเป็นเหตุทำให้เราต้องทำงานหนักและทำงานอย่างรวดเร็ว
And the grace of God is sufficient for us to twenty twenty-seven. It will be all over.
ฉะนั้นเองพระคุณของพระเจ้ามีพอเพียงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เราจะครองประเทศนี้
We must prepare all the storage houses.
ฉะนั้นเราจะต้องเตรียมตัวคลังนะของของพระเจ้า
We must learn all the skills from Joseph Project.
เรียนเรียนรู้นะครับศักยภาพหรือว่าความสามารถจากภารกิจโย เซฟ
The same scenario that was in the book of Genesis in Joseph is playing right now.
ฉะนั้นเองนะครับธรรมิกชนที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมนั้นกำลังทำงานร่วมกับเราทั้งหลายเดี๋ยวนี้
And the Lord says in Isaiah thirty-three verse, uh, six,
ในอิสยาห์บทที่สาม สามสิบห้าข้อที่หก
this is the stability.
อ่านี่คือ
The wisdom is the stability of the end time.
นี่ นี่คือสติปัญญานะครับที่พระเจ้าประทานให้ในยุคสุดท้าย
Satipanya Kwo Boribun.
ฮาเลลูยา
ทุกทุกคนมีสติปัญญาความบริบูรณ์
Wisdom.
เอเมน
Hallelujah.
อาเมนรับไว้
Your inheritance
อาเมน
นี่คือมรดกของคุณ
is to have สติปัญญา and มรดก
So to have the, the inheritance and the wisdom from God.
Yes.
So
The Lord says in Isaiah uh, thirty-three verse six.
ในสาม
thirty-three, สามสิบสาม
thirty-three
สามสิบสาม
สามสิบสามบทที่หก
ข้อที่หก
อิสยาห์บทที่สามสามข้อที่หกใช่ไหม
บทที่สามสิบสามข้อที่หก Yeah, I got it. Would you like me to read or?
There, uh, English and then Thai. There will be time of security for you.
และพระองค์จะทรงเป็น
A storehouse of salvation. Wisdom and knowledge. Wisdom and knowledge. This is what we have been learning. Knowledge here, skills,
Knowledge and wisdom how to
how things are work.
word.
ฉะนั้นเองเรากำลังเรียนรู้สติปัญญาจากตรงนี้แล้วพระคัมภีร์บอกว่าและพระองค์จะทรงเป็นเสถียรภาพในช่วงเวลาของท่าน ทรงเป็นความรอดสติปัญญาและความรู้อันอุดม
The fear of the Lord is Zion's treasure.
ความยำเกรงพระเยโฮวาห์เป็นทรัพย์สมบัติของซีโยน
This is what it means to prosper,
นี่คือความหมายของความมั่งคั่ง
to have heavenly treasure,
Amen.
ที่เราจะรับทรัพย์สมบัติ จากสวรรค์
heavenly wealth. This is how we gain the wealth.
นะครับนี่คือความมั่งคั่งหรือ นี่คือวิธีที่เรารับความ
God is blessing the work of our hands.
มั่งคั่ง พระเจ้าจะทรงอวยพรน้ำมือของเรา
Amen. Amen.
And we have been crafting it.
และเราก็กำลังร่วมกันทำอยู่
Paul the Apostle was preaching the same message to the First Corinthians chapter one from eighteen to uh, from eighteen verse to all the way to second chapter verse sixteen.
ฉะนั้น อาจารย์เปาโล ได้พูดถึงเกี่ยวข้องกับในโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดเป็นต้นไปนั้นนะครับ
That Christ is the wisdom of God.
บอกว่าพระคริสต์เป็นสติปัญญาซึ่งมาจากพระเจ้า
That Christ will be stability of the end time.
และก็พระเยซูคริสต์จะเป็นคำตอบในช่วงวาระสุดท้าย นี้
You will be stable in the end time.
และคุณก็จะมั่นคงในยุคสุดท้าย นี้
You will grow up and prosper in the end times.
คุณจะ คุณจะเติบโตและก็มั่งคั่งในยุคสุดท้ายนี้
You will never suffer hunger.
คุณจะไม่มีความทดไม่ทรมาน ในความหิวโหย
Because you are the answer and you have the tools and skills how.
เพราะว่าคุณเป็นคำตอบและคุณเป็นมีเครื่องมือและภาชนะที่จะเป็นคำ ตอบ
And all the monks will come to you
และพระทั้งหลายจะมาหาพวกคุณ
Amen.
and you will have the answer.
และคุณก็จะมีคำตอบ
Amen.
You have a land, monks.
มังมังบอกพระมีมีเราเตรียมที่ดินให้
อะไรนะ โอเคโอเค
They will find the answer in Christ.
ดังนั้นคุณมีที่ให้พระนะครับแล้วเขาจะมาหาคุณ
So this is your verse, this is your story, this is your scripture.
นี่คือถ้อยคำของพระองค์นะครับนี่คือทรัพย์สมบัติของพระองค์
And he chose Joseph's storage house
พระองค์ได้ทรงเลือกนะเลือก
to excel.
นะครับภารกิจโย เซฟ
And we have to work very hard.
ฉะนั้นเราจะต้องทำงานหนักร่วมกัน
Smart.
ฉลาดทำงานฉลาด
Doesn't mean hard toiling, sweating.
นะมันมันหมายความว่า it doesn't mean
Doesn't mean.
it doesn't mean คือมันมันไม่ได้หมายความว่าต้องทำแบบเหงื่อแตกพลั่ก
Be- because the curse has been broken
ๆเพราะว่าคำสาปแช่งถูกทำลายไป
อาเมน
at the cross of Christ.
แล้ว และก็กางเขนได้ปักลงแล้ว
So we receive Satipanya.
ฉะนั้นเราจึง
อาเมน
รับ receive the wisdom okay
Yes, the wisdom.
the wisdom
Receive the wisdom, the spirit of wisdom.
yes ฉะนั้นเรามีพระวิญญาณแห่งสติปัญญา
To knowing how.
และที่จะรู้ว่าควรจะทำ อย่างไร
You see, I don't believe that Brother Joshua has finished agriculture universities.
ฉะนั้นเอง <laughs> ผมไม่ได้ เชื่อว่า
I don't believe he have a doctor degrees.
อาจารย์ นะไม่ได้จบจากด้านการเกษตรที่มหาลัยหรือมีด็อกเตอร์จากตรงนั้น
I didn't believe either Joseph in Egypt have all the degrees and doctor degrees and professors and all the wisdom of Egypt.
ฉะนั้นผม ก็ไม่ได้เชื่อว่าโยเซฟที่ทำงานที่ยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้เขาไม่ได้รับปริญญาด็อกเตอร์นะความรู้อะไรมาจากอียิปต์
No. Just like Jesus didn't have all the doctoral degrees in Jerusalem.
เหมือนกับ พระเยซูคริสต์ไม่ได้ระดับด็อกเตอร์มาจากเยรูซาเล็ม
And all the Pharisees and Sadducees and all the kings were astonished. How is it this man never studied and know the word, know the scriptures? What is the wisdom of God in him?
ฉะนั้น เองฉะนั้นพวกฟาริสีซาดูสีนะก็ได้ตกตะลึงนะครับถึงว่าถึงชีวิตของพระเยซูว่าพระองค์นั้นนะครับมีความรู้และมีความเข้าใจความสามารถมากขนาดนี้
Because you are the answer.
ท่านคือคำ ตอบ
And God chose humble man,
อาเมน
และพระเจ้าทรงเลือกคนที่ถ่อมใจและปราศจากชื่อเสียง
nameless, faceless. Just like Joseph,
เหมือนกับโยเซฟ
Jesus,
พระเยซูคริสต์
Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego,
ดาเนียลซักรักเมซักอาเบดนาโก
they were all the answer
และเขาคือคำตอบ เวลานั้น
in the time of great disaster and shaking.
ในเวลาที่ยากลำบากและเขย่าในเวลานั้น
So you are the answer.
คุณคือคำตอบ
อาเมน
And you are qualified to receive the spirit of wisdom.
และคุณมีคุณสมบัติพอเพียงที่จะรับพระวิญญาณแห่งสติปัญญา
One of the seven spirits of God in Revelation chapter eleven verse two
ใน ในการทรงเจิมที่แบบสติปัญญาในคริสตจักรทั้งเจ็ดในพระคัมภีร์วิวรณ์นั้น
is called the spirit of wisdom
ก็คือว่าก็คือว่าพระวิญญาณแห่งสติปัญญา
that enable you to have the answer for the, for the people questions.
ที่จะ ที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเป็นคำตอบให้กับคนที่มีคำถาม
You see, when Jesus was caught, uh,
เมื่อพระเยซูถูกจับได้
want to be put into trap
แล้วก็
by the Pharisees.
แล้วก็จะถูกป่าเอาไปขังนะโดยฟาริ สี
And they caught the women in the act of the idolatry.
และหลังจากนั้นก็ไปจับผู้หญิงคนหนึ่งที่
And they brought to Jesus.
ที่ทำล่วงประเวณีและมาหาพระเยซู
And they said, Moses command, commanded that such should be stoned to death.
บอกเขาบอกพระบิดาว่าโมเสสตามธรรมบัญญัติของโมเสสหญิงล่วงประเวณีต้องถูกหินขว้างใช่ไหม
What do you say?
และพระเยซูว่าอย่างไร
You see, he bound his knees on the ground and began to touch the ground.
และ พ ระ พระเยซูก็คุกเข่าลงแล้วก็แตะไปที่พื้นดิน
He touched the soil.
แตะต้องไป ที่ดินนั้น
You have been touching the soil for past three days.
นะคุณได้แตะไปพื้นดินมาสองสาม วันแล้วเนอะ
You have getting your hands dirty.
นะทำให้มือของคุณสกปรกแล้ว
This is what Jesus is doing.
นี่คือสิ่งที่พระเยซูทำ
He's blessing the work of your hands.
ว่าพระองค์อวยพรน้ำมือของท่าน
And then when he was asking to answer,
และเมื่อพระเยซูถูกถามไม่ตอบคำถาม
he stood up
และก็พระองค์ก็ยืนขึ้น
and he had the answer.
และพระองค์ก็มีคำตอบ
Full of wisdom.
เต็มไปด้วยสติปัญญา
Any of you who is without sin, be the first one who casts the stone.
แต่ว่าใครก็ตามที่ไม่มีบาปก็ให้คนนั้นเป็นคนแรกที่จะขว้างหินยิงคนนี้
In other words, any of you who is sinless can have authority to judge.
พูดง่ายๆก็คือว่าใครที่นี่ไม่มีบาปคุณได้สิทธิ์ขว้างหินคนนี้
From the elders to the youngest, they all left.
จากนั้นเองจากคนอายุมากนะครับผู้ปกครองไปจนถึงคนหนุ่มสาวก็ต่างคนก็เดินกลับ
And gra- and Christ granted forgiveness
แล้ว ก็พ
to that lady.
ระเยซูคริสต์ก็ทรงอภัยโทษให้กับหญิงล่วงประเวณี
And she became a powerful apostle. We don't know what's happened to her except we have the early records.
และ และเราก็รู้ว่าเธอจะเป็นหญิงที่ทรงพลังมากนะครับ
She became a powerful apostle
แล้วก็เป็นอัครทูตและเป็นผู้ประกาศที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเวลา
and evangelist
นั้น
because she encountered forgiveness.
เพราะว่าถ้าเธอได้เผชิญกับการยกโทษ
And she's in the front row of God's kingdom.
และเธอ ก็อยู่แถว
You will see her in heaven, the front row.
เธออยู่แถวหน้านะครับที่แผ่นดินสวรรค์ตอบเฉพาะพระพระเจ้า
She never looked back since that time when she received the forgiveness of sins.
เธอไม่เคยหันหลังกลับในวันนั้นเลยที่เธอได้รับการยกโทษบาปวันนั้น
She, she never looked back.
เธอไม่เคยหันกลับอันในอดีตเลย
The cross before me, the world behind me, no turning back.
กางเขนนำหน้านะครับกางเขนนำหน้าและจะเดินต่อไปและจะไม่หันกลับและไม่หันกลับเลย
No turning back. My hand clap lie, my hand clap lie.
กลับเลยไม่หันกลับเล
You see?
ย กางเขนนำหน้าทางทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง กางเขนนำหน้าทางทิ้งโลกไว้เบื้องหลังกางเขนนำหน้าทางทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับเลย
My my high
เอเมน
Amen. God bless you.
พระเจ้าพรครับ
I want you to stand up and I will just release, pray God, the spirit of wisdom.
ผมอยากให้ท่านยืนขึ้นและก็อธิษฐานปลดปล่อยการทรงเจิมพระวิญญาณแห่งสติ ปัญญามาเหนือท่าน
And the revelation will come upon you.
และการสำแดงนั้นก็จะเกิดขึ้นกับคุณ
You just open your spirit.
ฉะนั้นเปิดจิตวิญญาณของท่าน
No pray anymore.
นะไม่ต้องอธิษฐาน
Just receive from the Holy Spirit
เพียง แต่รับเอาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
the infilling of the spirit of wisdom.
เป็นการทรงเจิมพระวิญญาณแห่งสติปัญญามาเหนือชีวิตท่าน
Heavenly Father, you pray for Paul the Apostle
พระ พระบิดาเจ้าข้าเราอธิษฐานเหมือนคำอธิษฐานของท่านอาจารย์เปาโลที่เป็นอัครทูต
in the, in the book of Ephesians, chapter one,
ใน ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่ง
that we will be filled with the spirit of wisdom in revelation and the knowledge of Jesus Christ.
ว่าเรานั้นจะเต็มล้นไปด้วยพระวิญญาณแห่งสติปัญญาและความรู้เรื่องในองค์พระบุตรคือพระเยซู
That the heart of understanding will be enlightened in us.
และหัวใจแห่งความเข้าใจนั้นจะเปิดเผยและสำแดงเข้ามา
That we will know the hope of our calling.
และเพื่อเราจะรู้จักความหวังของเราที่ได้รับทรงการเลือกและเรียกเข้ามา
And the richness of your glory,
และก็ความยิ่งใหญ่แห่งพระสิริของพระองค์ด้วย
which is Christ in you, the hope of glory.
คือพระเยซูคริสต์ซึ่งอยู่ในเราเป็นความหวังแห่งพระสิริ
Now, the Spirit of God is already here.
พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางเราทั้งหลาย
Now, be filled.
จงรับการเจิม
Be filled.
รับการเจิม
Be filled to the brim
รับ การเจิมเต็มล้นออก มา
with the spirit of wisdom.
ด้วยพระวิญญาณแห่งสติปัญญา
From the beneath of your feet down, down, up, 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 upwards, upwards,
ตั้งแต่ การทรงเจิมตั้งแต่
to the fullness of your,
การทรงเจิมตั้งแต่ข้อเข่าจนถึงหัวเข่าจนถึงเอว
of your head, to the brim, to the brim,
และก็ไปจนถึงล้นเข้ามาในจมูก
to the brim. Be filled
และก็ ล้นเต็มลงไป
to the brim.
ล้นล้นนะท่วมท้นเข้ามาเจิมเจิม
Be filled to the brim.
เจิมเต็มล้นตั้งแต่ศีรษะ
Be filled
หัวเข่าเต็มล้น
to the brim.
เต็มล้นเหนือศีรษะของคุณ
Be filled
จงรับการเจิม
to the brim.
เต็มล้นมาเหนือชีวิตคุณ
Be filled to the brim.
เต็มล้นมาเหนือคุณ
You will receive the new robe of the governors of your regions.
อย่างนั้นเองครับท่านได้รับผ้าผ้าคาดเอวใหม่นะในการปกครองสำหรับเมืองท่าน
If you, you, if you're sensing strong intention of the Holy Ghost, just move forward.
ถ้าถ้าถ้าท่านรู้สึกนะสัมผัสการ